ไอซ์ทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่ สิบหก คำว่าครอบครัว แม่ ผมยังคงมองหน้าจอที่แสดงรายชื่อนั้นอยู่สักพัก ก่อนที่มันจะดับลง ยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่แม่โทรมาหา แต่ผมกลับไม่แน่ใจว่าการที่เขาโทรมาหาผมนั้น มีอะไรหรือเปล่า เพราะหลังจากที่ผมกับน้ำชาย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ผมก็ไม่เคยติดต่อกับเขาเลย หรือถ้าเกิดพูดให้ถูก คือทางนั้นเองก็ไม่คิดติดต่อผมเช่นกัน หลังจากมองหน้าจออยู่สักพัก และไม่เห็นว่ามีสายโทรเข้ามาอีก ผมก็เตรียมวางมันลง เพราะต้องกลับไปทำงานต่อ แต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเบอร์เดิมที่โทรเข้ามา ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ และกดรับสายนั้นทันที สวัสดีครับ นี่ฉันเองนะ แค่ได้ยิน ผมก็รู้ทันทีว่านั่นคือแม่ของผม แม้เราจะไม่ได้คุยกันมานาน แต่ผมคงไม่ลืมเสียงของผู้ให้กำเนิดผมขึ้นมา ครับ แม่ ยังจำฉันได้สินะ ครับ พอได้ยินแบบนั้น ผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ นอกจากเม้มปากตัวเอง ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้จะหมดเวลาพักแล้ว ผมอะต้องกลับไปทำงานต่อ ทำไม ไม่มีธุระแล้วโทรหาแกไม่ได้หรือไง ปลายเสียงดูไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่นั้นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะแม่ของผมเป็นแบบนี้ตลอด ยามเมื่อตัวเองนั้นรู้สึกไม่พอใจ คือผมต้องทำงานนะครับ เย็นนี้กลับมาที่บ้านด้วยนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก ได้ครับ เลิกงานแล้วผมจะเข้าไป ดี แค่นี้แหละ ไม่ทันที่ผมจะเอ่ยลา สายก็ถูกตัดไป ยอมรับว่ารู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะปกติท่านไม่เคยโทรหาผมแบบนี้เลย หรือบางทีอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นภายในบ้านก็ได้ ซึ่งผมเองไม่อาจรู้ พอใกล้เลิกงาน ผมก็รีบโทรหาไอซ์และบอกว่าตัวเองนั้นจะกลับไปที่บ้าน พร้อมกับฝากบอกให้ดูลูกไปก่อน และถ้าเกิดเสร็จธุระจะได้กลับไปหา ทางด้านไอซ์เองก็ไม่ได้ว่าอะไร หากแต่ถามผมด้วยความเป็นห่วง เพราะไอซ์รู้ดีว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง แม้แรกๆก็อยากตามไปด้วย แต่ผมกลับคิดปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้มันเข้าไปเกี่ยวโยงกับเรื่องภายในครอบครัวของผม เพราะแค่นี้มันก็เหนื่อยมากเกินพอแล้ว ใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมง ผมก็มาถึงบ้านที่ผมนั้นเคยอาศัยอยู่เกือบสิบปี ทุกอย่างยังคงเดิมไม่ต่างจากปีก่อน ที่ผมนั้นเดินออกจากบ้านหลังนี้ไป และที่ดูไม่เปลี่ยนไปเลย ก็คงจะเป็นสายตาของคนที่เดินมาเปิดประตูบ้านให้ผมในตอนนี้ เข้ามาสิ น้ำเสียงไม่พอใจของพี่แพรทำให้ผมนั้นแต่พยักหน้าเบาๆ และเดินตามเข้าไปด้านใน สิ่งที่ผมได้เห็นหลังจากก้าวเท้าเข้าไปในบ้านคือความว่างเปล่า เฟอร์นิเจอร์ที่เคยวางอยู่เต็มบ้านตอนนี้ได้หายไปหมดแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นภายในบ้านเอง ก็ดูเงียบและวังเวง จนผมเผลอคิดไปเลยว่านี่ใช่บ้านที่ผมเคยอยู่หรือเปล่า มาแล้วสินะ ผมหันไปมองยังต้นเสียง ถึงได้เห็นแม่เดินลงมาจากชั้นบน และนั่งลงที่โซฟาตัวเก่า ทำไมบ้านเป็นแบบนี้ล่ะครับ ผมถามถึงสิ่งที่สงสัย แกสนใจด้วยเหรอว่าเป็นยังไงอ่ะ แทนที่จะตอบดีๆ แม่กลับกระแทกเสียงใส่ ราวกับผมนั้นไม่ใช่ลูกของตัวเอง แต่ผมก็ทำได้แค่ยืนนิ่ง และมองคนตรงหน้า เผื่อว่าเขาจะตอบผมใหม่ แต่มันกลับไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาอีก แล้วแม่เรียกผมมาที่นี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ หรือแค่ต้องการให้ผมมาดูสภาพบ้าน ผมเลยเปิดประเด็นเพราะรู้สึกว่ายิ่งยืนนาน ผมยิ่งเหมือนท่าอากาศของคนตรงหน้า เพราะแม่ไม่เคยคิดสนใจผมเลยสักนิด ซ้ำยังเอาแต่ก้มมองเล็บตัวเองอยู่แบบนั้น ตั้งแต่ปีกล้าขาแข็งนี่นะ แกไม่เคยคิดสนใจคนในบ้านเลยนะ คนที่ไม่สนใจน่าจะเป็นคนในบ้านนี้มากกว่านะครับ นี่แก หรือผมพูดอะไรผิดอ่ะ ฉันคลอดแกมานะ เลี้ยงแกมา รู้จักบุญคุณฉันบ้างไหม นี่แม่กำลังทวงบุญคุณที่เลี้ยงผมมาเหรอ แม่ ผมพูดเพียงเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อ ทำได้แค่กำมือทั้งสองข้างเอาไว้จนแน่น พร้อมกับข่มความรู้สึกเอาไว้ ผมรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่าวันนี้ผมต้องได้ยินคำนี้จากปากของแม่ แม่ที่คลอดผมมา แต่ตอนนี้ท่านกลับไม่มองผมเลยสักนิด แม่ต้องการอะไรอ่ะ เงินใช่ไหม ผมถามเอาไปตรงๆ ใช่ ฉันต้องการเงิน เท่าไหร่ครับ ห้าล้าน แม่ แล้วผมจะไปหาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหนอ่ะ แล้วนั่นแม่จะไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วแม่รู้ไหมอ่ะ แค่ห้าหมื่นอ่ะ ผมยังมีไม่ถึงเลย ใช้ไม่ได้จริงๆเลย ไอ้ลูกคนนี้ ผมขอโทษแล้วกันครับ ที่เป็นลูกไม่ได้เรื่อง แถมยังให้สิ่งที่แม่ต้องการไม่ได้อ่ะ ผมพูดออกไปด้วยใจเจ็บ ทั้งยังพยายามฝืนยิ้มให้คนตรงหน้า ทั้งที่ตอนนี้ น้ำตาพร้อมจะไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้าง ตอนนี้ผมมีอยู่ในบัญชีอยู่แค่สามหมื่น ถึงมันจะไม่ได้เยอะมากสำหรับแม่ แต่สำหรับผมอ่ะ นั่นคือทั้งหมดที่ผมมี เงินที่ผมเอาไว้กินกับลูก แต่ไม่เป็นไรหรอก แค่นั้นน่ะ มันคงไม่ทำให้ผมอดตายได้ เพราะผมอ่ะ เคยอดมาแล้ว พูดจบ ผมหยิบมือถือขึ้นมา และกดโอนเงินทั้งหมดที่ผมมีอยู่ให้คนตรงหน้าไปแบบไม่ต้องคิดมาก เพราะยังไงซะ นั่นคือสิ่งที่แม่ของผมต้องการ ผมคงช่วยได้แค่นี้จริงๆอ่ะ ชิ ผมกลับก่อนนะครับ ผมยกมือไหว้คนตรงหน้า แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาเป็นสายตาไม่พอใจ และสะบัดหน้าหนีราวกับไม่ต้องการ แต่ผมกลับไม่ได้พูดอะไร นอกจากเดินออกมาจากตรงนั้นจนกระทั่งพ้นรั้วบ้าน หันไปมองมันอีกครั้ง และใช้แรงที่เหลือ เดินไปจากตรงนั้น และยิ่งเดินออกไปไกลมากเท่าไหร่ หัวใจที่บอบช้ำก็ยิ่งทำให้ความอ่อนแอที่เริ่มลดน้อยลง จนทำให้ตอนนี้ ผมไม่สามารถอั้นความรู้สึกเอาไว้ได้ และปล่อยให้มันไหลออกมาพร้อมกับน้ำตา ตอนนี้ผมไม่เหลือแล้วกับคำว่าครอบครัว กว่าจะกลับมาถึงร้านก็ใกล้เวลาเลิกงาน สภาพหน้าตาของผมในตอนนี้มันดูแย่มาก แต่พอได้เห็นไอซ์ยังคงทำงานอย่างตั้งใจ โดยที่ด้านข้างนั้นคือน้ำชาที่มันสนุกกับการใช้งานพ่อของตัวเอง ผมรีบปรับสีหน้าให้ดีขึ้น และเดินเข้าไปหาพวกเขาเหล่านั้น กลับมาแล้ว ผมพยายามยิ้มให้ทุกคน แต่ไอซ์กลับทำสีหน้าแปลกๆ ยังไม่เห็นผมเดินเข้ามา เกิดอะไรขึ้น ไอซ์รีบดึงผมเข้าไปด้านใน แล้วถามด้วยความเป็นห่วง กูกลับไปบ้านน่ะ มึงจะกลับไปทำไม แม่กูโทรให้ไปหา แล้วเขาทำอะไรมึงบ้างอะ ไอเริ่มสำรวจตามร่างกายของผมอย่างเป็นห่วง แต่ผมกลับจะหน้าเบาๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมึงถึงเป็นแบบนี้อ่ะ เขาเรียกกูไปอ่ะ เพียงเพราะเขาต้องการเงินจากกูอ่ะ แต่กูก็ให้เขาไปหมดแล้ว ผมทรุดลงไปกองกับพื้น เพราะตอนนี้แม้แต่แรงจะยืน ผมยังไม่มี ไอเองก็ไม่คิดถามอะไรต่อ หากแต่ดึงผมเข้าไปกอด มากระชับกอดผมไว้จนแน่น ซ้ำยังคอยซับน้ำตาที่ไหลออกมาด้วยที่ผมนั้นไม่รู้ตัว กูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ แม้กระทั่งครอบครัวที่กูรักอ่ะ ใครบอกมึงไม่เหลือ กูกับลูกไง คือครอบครัวของมึง ไอ้กระซิบบอกที่ข้างหู กูสัญญานะ ว่ากูอ่ะจะทำให้ครอบครัวของเราเต็มไปด้วยความสุข จะไม่ทำให้มึงต้องเสียน้ำตาแบบนี้อย่างแน่นอน ผมกระชับกอดคนตรงหน้าเอาไว้จนแน่น เพราะตอนนี้ผมเหลือเพียงแค่มันแค่คนเดียวเท่านั้น แม่จ๋า เสียงของน้ำชาดังมาจากอีกด้าน พร้อมกับวิ่งตรงมาหาพวกเราสองคน น้ำชา ผมดึงลูกเข้าไปในอ้อมกอดด้วยอีกคน แม่เป็นไรอ่ะ ทำไมร้องไห้ ไม่มีอะไรครับ แค่ผงเข้าตาน่ะ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะ มือนางเริ่มเกลี่ยน้ำตาเหล่านั้นให้ออกไป ทั้งยังไม่ลืมจุบที่แก้ม ราวกับต้องการให้ผมนั้นหายจากอาการนี้ เมื่ออย่างที่ผมเคยสอนเอาไว้ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมร้องไห้ต่อหน้าลูก เดี๋ยวก็หายนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมยิ้มให้ลูก ลูกใครเนี่ยเก่งจังเลย ไอดึงน้ำชาเข้าไปหา แล้วหอมแก้มลูกไปหลายฟอด จนผมที่นั่งอยู่หัวเราะไปกับภาพตรงหน้า และจากนั้นมันก็หันมาหอมแก้มผมด้วย ที นี่ไง ครอบครัวของเราอ่ะ อืม ผมยิ้มทั้งน้ำตา เอาละ เดี๋ยวกูไปช่วยแซมปิดร้านก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกัน ไอลุกขึ้นเต็มความสูง และเดินออกไปอย่างรวดเร็ว แม่ วันนี้พ่อสอนผมวาดรูปด้วยนะ จริงเหรอครับ ผมยิ้มออกมาไม่ได้ยินสิ่งที่น้ำชากำลังพูดให้ฟัง ครับ พ่อบอกว่าต้องฝึกวาดรูปเยอะๆ จะได้เก่งๆ ลูกแม่เก่งอยู่แล้ว ครับ น้ำชายิ้ม ผมไปช่วยพ่อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมมาหาแม่ใหม่ ผมพยักหน้าเบาๆเชิงอนุญาต แล้วน้ำชาก็วิ่งออกไปด้านนอก แล้วสักพัก ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะของพ่อลูกที่ดังตามมา จนผมนั้นเผลอยิ้มตามไปด้วย นี่สินะ ครอบครัวที่ผมอยากมี จบไปตอนแล้วนะครับ สำหรับ ไอที สูตรรักคุณชายน้ำแข็งนะครับ แม้ครอบครัวของทีจะพังไม่เป็นท่า แต่ก็ยังมีไอซ์กับน้ำชาเป็นครอบครัวใหม่ที่แสนอบอุ่นนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสามพ่อแม่ลูกนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย